กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้นะก็จะเป็น RagCan Item Review The Series หรือซีรีส์แนะนำ รีวิว อุปกรณ์จากสลักสุ่มไอเทมของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นหรือ RagCan กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วก็ แต่ว่าเป็น RagCan Item Review มันก็ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะผมได้ว่าไอเทมนี้ถูกนำเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ IRO เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับก็เลยจะเอาไอเทมชิ้นนี้ครับหยิบยกขึ้นมาแนะนำนะครับจากมุมมองของผู้เล่น JRO ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ไอเทมที่ว่านั้นก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ Juggernaut นะครับผม Juggernaut นั้นนะครับเป็นรองเท้านะครับสำหรับอาชีพสายRebellion โดยเฉพาะนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะก็ ผมก็เล่นตัวละคร Rebellion อยู่เนาะนะครับมา คุณสมบัติจริง ๆ แล้วคือมันเข้า IRO ไปแล้วนะฮะก็จริงๆแล้วผมจะไม่พูดอะไรมากมายกันละกันนะเพราะว่าคุณสมบัติ IRO เนี่ยเรียกว่าถอดออกมาถอดของฝั่ง JRO ออกไปเกือบจะทุกประการเลย น่าจะเหมือนกันหมดเลยนะเท่าที่ผมดูนะครับอ่ะ เรามาดู tier ความสามารถกันเลยครับ Juggernaut ก่อนนะเริ่มจากความสามารถstatus โดยรวมของมันก่อนนะครับ Juggernaut นะครับมี เป็นอุปกรณ์สวมใส่ประเภทรองเท้าเนาะมี Defense 12 Magic Defense 10นะครับแล้วก็น้ำหนัก 40 เลเวลที่ต้องการคือ 100 และใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอาชีพที่จะใส่กันก็คงจะเป็น Rebellion นั่นแหละนะครับ อ่ะจริงๆแล้วรองเท้าเนี้ยนะครับไม่มีสล็อตนะครับไม่มีรูแต่ใน JRO สามารถนำไปเจาะรูได้ครับ โดยมีเงื่อนไขคือต้องตีบวกให้ถึงบวก8นะครับจริงๆแล้วรองเท้า Juggernaut เนี่ยคุณสมบัติของมันอะ requirement การต้องการการตีบวกของมันอะจะไปสุดที่บวก7เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันถูกนำเข้าไปในฝั่ง IRO แล้ว IRO เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงความสามารถอะไรก็คงไม่มีใครเอาไปตีบวก8แต่ว่าใน JRO เนี่ยคุณจะเห็นคนเอารองเท้านี้ไปตีบวก8หรืออาจจะบวก9นะครับเพื่อเอาไปเจาะรูนั่นเอง พอไปเจาะรูมันก็จะใส่การ์ดพวกเพิ่มความสามารถอะไรต่างๆ ได้อีกขั้นหนึ่งนะครับประมาณนี้แต่ว่าผมตอนนี้คือ ยังไม่มีตังค์ครับบวก7กับบวก8ราคามันจะโดดกันไปเยอะมาก อันนี้คือผมซื้อมาถูกๆด้วยตอนที่มันออกใหม่ๆตอนนี้Juggernaut นี่คือถือว่าราคาสูงอยู่เพราะว่าเป็นรองเท้าที่Rebel ทุกคนคือถือว่าแบบ ใช้คำว่าของมันต้องมีเลยก็ได้นะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดู tier ความสามารถครับเกี่ยวกับ Juggernaut อันนี้นะครับ Max Hit Point บวก3% Max SP บวก3%อันนี้คือความสามารถโดดๆที่ยังไม่ตีบวกนะฮะ Max Hit Point บวก3% Max SP บวก3%นะครับ อ่ะแล้วก็ สามารถใช้สกิล Improve Concentration Level 1 ได้นะครับ ก็คือสกิลของ Archer นั่นแหละนะครับ กดแล้วจะเพิ่ม Dex เพิ่ม AGI นะฮะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ เป็นสกิลของ Archer สกิลของคลาสหนึ่งที่ทำให้ Rebel สามารถใช้ได้ จริงๆแล้วส่วนตัวผมมองว่าข้อดีของสกิล Improve Concentration เนี่ย มันไม่ได้เอามาให้เพิ่ม Dex เพิ่ม AGI หรอกนะครับ คือกดไว้มันก็ได้ damage ขึ้นมานิดนึงนั่นแหละ เพราะแค่เลเวลหนึ่งมันไม่ได้เพิ่มอะไรมากนะครับ แต่จุดที่ทำให้มันดีก็คือมันทำให้สามารถขุด พวก monster หรือขุดศัตรูที่ล่องหนได้นะครับ อันนี้คือส่วนที่ดีเพราะว่า Rebel ไม่มีสกิลขุด ครับ Rebel จะไม่มีสกิลขุด โดยเฉพาะ Rebel ที่ผมเล่นเป็นสายหลักก็คือสายไรเฟิล นะครับเนี่ยสายไรเฟิลคือผมจะไม่มีสกิลขุดเลยนะครับ ก็มีสกิลนี้มาก็คือช่วยในการขุดศัตรูได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะต่อไปนะฮะ ลด cooldown ของสกิล Rich Coin นะครับลงไป 3 วินาทีนะครับสกิล Rich Coin คือสกิลเสกเหรียญ นะครับก็คือมันจะเสกเหรียญมาทีเดียวแบบนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะสามารถกดได้เรื่อยๆนะฮะคือมันลด cooldown ไปผมไม่แน่ใจว่า รู้สึกว่า Rich Coin จะมี cooldown อยู่ 3 วินาทีอยู่แล้วนะครับ พอมีความสามารถนี้มาจะทำให้เรากด Rich Coin รัวๆได้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่เพราะว่า Rich Coin เนี่ย คือในความเป็นจริง Rich Coin เราไม่ได้กดรัวๆอยู่แล้วครับเรากด Rich Coin แล้วเราก็กด buff แล้วเรากด Rich Coin ซ้ำอะไรประมาณนี้นะฮะ มันจะมีผลส่งผลแค่นี้แหละคือเรากด Rich Coin เสร็จปุ๊บ ผมสามารถกด buff Platinum Altair หรือว่าHit Barrel แล้วผมกด Rich Coin ซ้ำได้เลยไม่ต้องรออะไรประมาณนี้นะครับนี่คือข้อดีของ การลด cooldown ของสกิล Rich Coin นะครับ เพราะว่า Rich Coin เวลาเรามีเหรียญเต็ม10เหรียญอ่ะเรากดซ้ำไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมนะครับเพราะว่าเหรียญมันเต็มเราเสกไม่ได้อารมณ์เหมือน feel เหมือน เสกลูกบอลของ Monk อ่ะที่เราจะเสกออกมาไม่ได้นะฮะ Rich Coin ก็เช่นกัน นะครับอีกอย่างคือ Rich Coin เนี่ยอย่าลืมว่ามันเสีย100 เซนีทุกครั้งที่กดนะครับเป็นสกิลที่กดแล้วเสียตังค์ คงไม่มีใครอยากกดซ้ำๆบ่อยๆแน่ๆเผื่อแบบไปโดนปุ่มค้างอะไรเงี้ยก็คือคงจะบันเทิงน่าดูถ้าไปกดค้างตังค์หมดไม่รู้ตัวนะฮะ อ่ะต่อไปนะครับ เมื่อเราเรียนรู้สกิล Fallen Angel Level 1 นะครับอ่ะก็จะทำให้ได้ Attack Speed เพิ่มขึ้นมา 20%และ ลด SP ค่าใช้สกิลของสกิล Fire Dance ลงไป 20 แต้มนะครับ ขออธิบายนิดนึงใน JRO นะครับสกิล Fallen Angel หรือสกิลที่มันเป็นสกิลโดดคล้ายๆสกิลของ Monk นะครับเป็นสกิลโดดที่ต้องถือปืนพก แล้วมันใช้เหรียญ1เหรียญเพื่อ โดดเข้าไปจุดตำแหน่งที่ต้องการนะครับเหมือนกับสกิล Snap ของ Monk อ่ะใน JRO สกิลนี้มีแค่1เลเวลเท่านั้นนะครับมันจะมีแค่เลเวลเดียว และโปรดสังเกตนะครับ ถ้าเป็นใน IRO เนี่ยทางผ่านของสกิลมันจะต้องการแค่ Fire Dance ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะต้องการแค่ Fire Dance Fire Dance Fire Dance มันจะต้องการแค่สกิล Fire Dance นะครับแต่ว่า ใน JRO ให้คุณสังเกตทางผ่านของมันนะฮะ requirement skill ที่มันต้องการคือ Fire Dance level 5 Slug Shot level 5 Round Trip level 5 Eternal Chain level 10 Hit Barrel level 5 และ Hand และ Buy Trap level 5 สังเกตดูจุดแดงๆที่ผมชี้มาก็ได้นะฮะดูตรงจุด require skill ต้องการก็ได้ครับเนี่ย ต้องการตั้งแต่ Eternal Chain ที่อยู่มุมขวาล่างสุดเนี่ยมันต้องการเยอะมากนะฮะ กว่าจะอัพสกิล Fallen Angel ใน JRO เนี่ยคุณจะต้องเล่นถึง job level ประมาณ เขาจะประมาณ 40 ปลายๆเลยทีเดียวนะฮะก็คือมันกินสกิลเยอะมากและ ถ้าจะอัพสกิล Fallen Angel ใน JRO เนี่ย ก็คือคุณจะแทบไม่ได้สกิลอื่นมาใช้งานเลย นะฮะอย่างผมเนี่ยเป็นการเล่นไรเฟิลแล้วผมต้องเล่นสาย Hammer of God ผมก็เลยพอผมอัพ Hammer of God มาเต็ม10เนี่ยนะฮะก็คือผม พอยผมไม่พอแล้วพอยผมไม่สามารถลง Fallen Angel ได้ตอนนี้ JRO เนี่ย Max level อยู่ที่ 185 กับ job 65 นะฮะ ผมเคยแค่3 job ผมมี job อยู่แค่ 3 ผมมี skill point อยู่ 3 ต่อให้ผม job ตัน ผมก็จะมี skill point แค่ 6 จะสังเกตว่าผมไม่พอลงแล้ว ไม่พอลง Fallen Angel แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับสกิล Fallen Angel เนี่ยผมคงมา test ให้ไม่ได้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ก็ให้รู้ไว้มันมีความสามารถนี้นะครับ และให้รู้ไว้ว่าใน JRO Fallen Angel มีแค่1 level และ requirement skill ของมันเยอะเยอะมากนะฮะอย่างที่เห็น ก็คืออารมณ์ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะฮะ เมื่อเราอัพสกิล Anti Material Blast หรือว่า Anti Material Blast ก็คือสกิลสายกลางของสกิลสาย Rebel นะครับสกิลสายกลางของสกิลสาย ไอปืนไอไม่ใช่ปืน shotgun ของไรเฟิลของ Rebel ที่เป็นสกิลที่ส่วนใหญ่จะใช้กับผู้เล่นนะครับ เพราะมันจะมีความสามารถในการทำลายอาวุธผู้เล่นนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะมันจะลดทางป้องกันของผู้เล่นลงอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอัพสกิล Anti Material Blast level 5 ก็จะทำให้เจาะเกราะ 100%กับมอนสเตอร์ทุกประเภทนะครับเหมือน Enforcer Shoe แหละ Enforcer Shoe ก็มีความสามารถนี้ใช่ไหมถ้าคุณจำได้คือมันเจาะเกราะ 100%เช่นกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าอัพ Anti Material Blast level 5 ก็จะเจาะเกราะ 100%นอกจากนั้น จุดเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อใช้งานสกิล Hammer of God นะครับ มันจะ auto spell Lich Coil level 1มันจะสั่งให้ Lich Coil level 1ทำงานด้วยนะครับ นี่คือข้อดีสุดๆของมันเลย เพราะว่า Hammer of God เป็นสกิลสุดสายของสายไรเฟิลนะครับ เมื่อใช้สกิลนี้มันจะทำการยิงปืน มันจะเหมือนกับการเรียกดาวเทียมลงมา จริงๆ ผมเรียกสกิลนี้เล่นๆว่า Satellite Cannon นะฮะ เรียกดาวเทียมลงมาแล้วมันจะยิงเป็นเลเซอร์จากฟ้าพุ่งลงมานะครับ ซึ่ง damage มหาศาลมากนะครับ แต่มันจะกินเหรียญทั้งหมดที่มีไปนะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าผมใช้งานHammer of God เนี่ยนะฮะ แล้วคือพอมัน auto spell Lich Coil มาให้เนี่ย ก็หมายความว่าผมจะสามารถใช้งาน Hammer of God ได้เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ก็คือผมไม่ต้องมานั่งกด Lich Coil แล้วยิง Hammer of God ซ้ำแล้วก็กด Lich Coil แล้วกด Hammer of God ซ้ำแล้วนะครับ เพราะว่าพอผมกด Hammer of God ปุ๊บ มันเสก Lich Coil มันเสกเหรียญมาให้ใหม่ใหม่เลย ผมสามารถยิง Hammer of God รัวๆได้ นั่นเองครับ ถึงตอนนี้หลายคนอาจจะมีข้อสงสัย ผมขอให้หยุดไว้ตรงนี้ก่อน ผมขออธิบายความสามารถของรองเท้าให้จบก่อนนะฮะ อ่ะ ต่อกันไป ทุกเลเวลของสกิล Vanishing Buster นะครับ จะลด Fix Cast Time ของสกิล Vanishing Buster ลงไป 20%และเพิ่ม damage ให้สกิลเดียวกันนี้อีก 60%นะครับ Vanishing Buster เป็นสกิลของสายshotgun นะครับ ที่จะทำการยิงและเหมือนกับถ้าจะไม่ผิดจะถอดdebuff ถอด buff ของศัตรูออกจะลบ buff ของศัตรูออกนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะเป็นมันสกิลมันก็เป็นสกิลฆ่าผู้เล่นอีกแล้วครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสกิลไม่แน่ใจว่าสกิล Vanishing Buster เนี่ยมันมี fix cast เท่าไหร่แต่ว่า ใน JRO ก็ถ้าคุณใส่นี้ปุ๊บก็จะลด Fix Cast แล้วอัพ Banishing Buster เต็ม 5 ก็คือจะลด Fix Cast ไปเลย 100% นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสกิลเนี้ยถ้าไม่ใช่สาย PVP ผมคิดว่าคงไม่มีใครอัพกันอยู่แล้ว Banishing Buster นะครับ เว้นแต่ว่าจะข้ามฝั่งไปอัพ Slug Shot เลย นะครับ ซึ่ง Slug Shot เนี่ยจริงๆ ผมก็ไม่เล่นอย่างที่ผมบอกว่า skill point ผมไม่พอแล้วผมลง Hammer of God ไปเต็ม นะ point ผมไม่พอแล้วตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็น อ่ะโอเค ต่อไป ทุก1เลเวลของสกิล Fire Rain นะครับ จะเพิ่ม Attack ให้ 4%และเพิ่ม damage ให้สกิล Fire Rain 50% Fire Rain เป็นสกิลของสายGatling Gun นะครับเป็นสกิลของสาย Gatling เขาเรียกสาย Gatling Gun นะครับ เมื่อใส่ Gatling Gun นะครับ ก็จะทำการยิง เพลิงออกไปเป็นเส้นตรงนะฮะ ผมพก Gatling มาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะพกมานะฮะ Fire Rain เป็นสกิลที่จะทำ damage ออกมาเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ นี่คือความสามารถของสกิล Fire Rain Feel ประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง ถ้าอัพเต็ม Fire Rain เต็มที่เลเวล5เนาะถ้าอัพสกิล Fire Rain เต็มเลเวล5ก็จะได้ attack มาถึง 20%และ Fire Rain สกิลนี้ก็จะแรงขึ้นอีกเป็น 250 อีก 250%นะครับ ตัวสกิล Fire Rain เนี่ยเดิมๆมันแรงมากอยู่แล้วนะครับ ที่ 3,000%ที่เลเวล5นะครับ แล้วคือพอมารวมกับการ buff จาก Juggernaut อีกก็ทำให้สกิลนี้เป็นสกิลที่พอจะหวังผลสังหารได้ครับ แต่ผมคิดว่า ใน IRO เนี่ยคนคงไปเล่น Round Trip มากกว่านะครับ เพราะ Round Trip เนี่ยแรงกว่านะครับ ให้คุณสังเกตดูเปอร์เซ็นต์ ความแรงสกิลของ Round Trip ใน JRO นะครับ ที่เลเวล10 ให้ดูที่เลเวล10 เลยนะเลเวล10 คือเลเวลสูงสุด ที่จะอัพได้หลังจากอัพ patch เลเวล185 เข้านะฮะ Round Trip จะได้รับการขยาย max level จาก 5 เป็น 10 ซึ่งที่เลเวล10 คนสังเกตดีๆ มันแค่ 500%เท่านั้นเองนะครับ และมี damage จากการผลักกระเด็นติดกำแพงอีกแค่ 500%นะครับ ก็คือ ใน JRO อะ Round Trip ไม่ใช่สกิลที่แรงเลยครับ ไม่ใช่สกิลที่นิยมเลย มันเป็นสกิลที่ เบามากนะฮะ เบาแบบเบาสุดๆนะ แถม monster ส่วนใหญ่ใน JRO จะเป็น monster ประเภทบอส จะหวังผลจาก knockback damage ก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นสกิลนี้จะเป็นสกิลที่ใน JRO จะไม่นิยมเลยนะฮะ แทบไม่มีใครเล่นเลยเอาตรงๆ ถ้าจะเล่นแบบยิงหมูจริงๆ เขาจะไปเล่นเป็น Fire Dance มากกว่า ที่จะทำ damage ได้แรงกว่า นะครับ ประมาณนี้ อ่ะต่อเนื่องนะฮะ ทุก1เลเวลของสกิล Howling Mine นะครับ จะลด delay 8%และเพิ่ม damage ให้สกิล Howling Mine อีก 40%ต่อ1เลเวล Howling Mine คือสกิลของสายGrenade Launcher นะครับ เป็นเหมือนสกิลกดวางระเบิดไปแล้วปุ๊บแล้วก็เรากดใช้สกิลรู้สึกจะเป็นFlicker ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดกดใช้สกิล Flicker เพื่อระเบิดจุดระเบิด จริงๆสกิลนี้ก็ไม่นิยมเล่นผมก็ไม่เล่นสายGrenade Launcher นะครับ แต่เหตุผลที่ผมอัพมาเพราะผมจะเอาความสามารถลด delay หลังใช้สกิล 8%ต่อ1เลเวลนะครับ แปลว่าถ้าผมอัพ Howling Mine เต็ม 5 เนี่ย มันจะลด delay ลงไปถึง 40%นะครับ ตัว delay ของสกิล Hammer of God ที่เป็นสกิลหลักที่ผมเล่นนะรู้สึกจะ2หรือ 3 วินาทีจำไม่ได้ รู้สึกจะ2วินาทีนะครับ delay 2วินาที ใช่ใช่ใช่2วินาที ผมอัพสกิล Howling Mine มา 5 เพื่อใช้ผลลัพธ์ลบ delay 40%ของ Hammer of God ที่เป็นสกิลหลักของผม โดยเฉพาะนะครับ ผมเอาแค่ตรงนี้ผมส่วน Howling Mine ผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้ใช้Grenade Launcher เพราะ Grenade Launcher ใน JRO คือจะให้เก่งที่สุดคือต้องอัพ luck ฮะ ซึ่งการอัพ luck นี่คือไม่ใช่เรื่องฉลาดเลยนะครับ ถ้าไม่กะมาเล่นแบบGatling gun ไม่ Gatling gun ไอ้ Grenade Launcher จริง ๆ นะครับ มันไม่ใช่เรื่องฉลาดเลยที่จะไปอัพ luck นะฮะ อ่ะโอเค แล้วก็คุณสมบัติสุดท้ายครับ เมื่อตีบวกถึงบวก 5 ขึ้นไป ก็จะได้เลือด Max Hit Point บวก 7%กับ Max SP บวก 7%นะครับ และถ้าตีขึ้นบวก 7 ก็จะได้ Max Hit Point บวก 10%กับ Max SP บวก 10%ของเดิมมันบวกให้แล้ว 3%ใช่ไหม ถ้าบวกตีบวก 5 กับบวก 7 ปุ๊บ ก็เท่ากับว่าเราได้ Max เลือดกับ Max SP ขึ้นมาอีก 20%นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือความสามารถหลักๆของ Juggernaut แล้วก็อย่างที่บอกก็คือ ความสามารถในการตีบวกมันสุดแค่บวก 7 แต่นะถ้าใน JRO อ่ะตีให้ขึ้นบวก 8 เราไปเจาะรูได้นะครับ อะไรประมาณนี้ อ่ะโอเค ทีนี้ย้อนกลับไปที่คำถามเมื่อสักครู่นี้ที่ทุกคนถามกันมาในใจนะฮะ ที่ทุกคนอาจจะมีข้อสงสัยในใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นตอไม้อันใหญ่ๆนะฮะ คือความสามารถตรงนี้เมื่ออัพ Anti Material Bar Level 5 จะเจาะเกราะ 100%และเมื่อใช้งาน Hammer of God จะ Auto Spell Lich Coil Level 1 หลายคนอาจจะงงว่าเดี๋ยวนะ Hammer of God เมื่อใช้งาน Hammer of God แล้ว Auto Spell Lich Coil Level 1 มันก็ดีอยู่หรอก เออ มันก็ดี แต่ Hammer of God มันมี cooldown 30 วินาทีไม่ใช่เหรอนะครับ ใน JRO ไม่มี cooldown เหรอนะครับคำตอบคือไม่ครับใน JRO ก็มี cooldown 30 วินาทีเช่นกันนะครับ แต่มันมีอะไรดีๆอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ มันมีอะไรดีๆอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้เราสามารถใช้ Hammer of God ได้รัวๆนะครับ ถ้าใครเคยมาดูไลฟ์สดของผมจะมีบางครั้งผมไม่ค่อยเอา Rebel ตัวนี้มาเล่นนะฮะ แต่ว่าบางครั้งที่เข้ามาเล่นอ่ะ คุณจะเห็นผมยิง Lich ไอยิง Hammer of God แบบรัวมากนะฮะ เพราะอะไรไปดูกัน อ่ะ ผมขอว่าไปที่เมืองอิสลุดนะฮะ โอเค ไปห้องทดลองเหมือนเดิมนะฮะ ห้องทดลอง skill นะครับ ไป อ่ะที่นี่ก็ห้องทดลอง skill นะครับ จริงจ็อบใกล้อัพเลยดีกว่าน่าไปอัพ น่าไปขึ้นน่าไปเก็บแล้วให้จ็อบขึ้น63ก่อน ทีนี้นะครับอ่ะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราลองมาดูทีละความสามารถก่อนแล้วกันนะครับ แต่เอาเข้าจริงคือผม อ่ะเดี๋ยวผมลองถอด Juggernaut ก่อนแล้วกัน ผมจะขอทดสอบที่ความสามารถก็คือเพิ่ม damage ให้ skill Fire Rain ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัว Juggernaut นะครับ ถ้าเราเอา skill Fire Rain ที่เลเวล5เต็มนะครับ มันจะ boost damage ให้ Fire Rain 250%และได้ attack บวก 20%นะฮะ ตอนนี้ผมตัวเปล่านะครับ ใส่แค่เป็นปืนแค่ Tempest ธรรมดา งีงองงีงองนะครับ Tempest ธรรมดาแล้วใส่เป็นออฟเป็น Fighting Spirit 9 กับ Fighting Spirit 8 นะฮะส่วนการ์ดก็เป็นการ์ด Top Round Rider 2ใบนะครับที่จะเพิ่ม damage ให้ รวมๆ10เพิ่ม Attack ให้รวมๆ 15% นะครับใส่2ใบก็คือ Attack บวก 30% อ๋อมันคนละความสามารถกับ การ์ดใบนี้คนละคุณสมบัติกับของฝั่ง IRO นะครับการ์ดใบนี้คุณสมบัติใน JRO คือ ได้ Attack บวก 10% และถ้าสวมใส่กับปืนก็จะ Attack อีก 5% รวมเป็น Attack บวก 15% นะฮะ อ่ะผมจะลองยิง Fire Rain ก่อน กระสุนที่ผมใช้เป็นกระสุนธาตุศักดิ์สิทธิ์นะฮะ Sanctified Bullet ที่มีพลังโจมตี 40 เนาะซึ่งไม่เกี่ยว เพราะว่าไอ้ตัวนี้กระสอบทรายตัวนี้เป็นกระสอบทรายไร้ธาตุนะฮะผมจะลองยิงแบบไม่ใส่ Juggernaut แล้วตัวเปล่าใส่แค่ปืน ค่า status ประมาณนี้นะครับ INT 120 DEX 100นะครับ พลังผมไม่สูงมากเพราะผมอัพ INT 120 เพื่อใส่ Seraphim Coronet นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกับกันก่อนนะฮะกับ ตัวเปล่าแบบนี้นะครับ ไม่กด buff อะไรกด buff เอาแค่ buff Lich Coil นะฮะ Fire Rain 20,000 22,000 21,000นะฮะ ถ้าผมใส่ Juggernaut ความแรงจะเป็นเท่าไหร่มาดูกัน Fire Rain <laughs> damage จาก 20,000 กว่าครับขึ้นมาเป็น 83,000 88,000 83,000นะฮะ ถ้า improve สักหน่อยก็ โดดขึ้นมาไม่มากนะฮะ จะสังเกตว่าต่อให้มี improve concentration level 1มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้พลังโจมตีมันโดดขึ้นมามากมายอะไรนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นี่คือความสามารถของ Juggernaut นะครับ อ่ะทีนี้อีกความสามารถหนึ่งที่ผมจะมาทดสอบกันก็คือ เมื่อ เป็นความสามารถของสายหลักของไอ สายไรเฟิลของผมก็คือเมื่อยิงHammer of God เนี่ยจะทำการ Auto Spell Lich Coil โดยอัตโนมัตินะครับผมขอเปลี่ยนเป็นไรเฟิลนะฮะซึ่งไรเฟิลที่ผมใช้ก็จะเป็นปืน HR S5 OS นะครับเป็นปืน OS บวก7นะฮะซึ่งออฟผมออกมากากมาก luck บวก20เอามาทำไมวะ <laughs> คือจริงๆผมอยากได้ DEX หรือบวก20 หรือไม่ก็ AGI บวก20นะฮะ หรือ VIT บวก20 ก็ยังดีเอา luck บวก20 มาแต่ผมต้องใช้ต้องการ skill ข้างล่างเนี่ยคือลดไล่ 17%นะครับก็เอามาไว้ก่อนนะฮะ อ่ะมาดู ปืนนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวก่อนผมอธิบายก่อนความสามารถของปืน HR S55 OS ใน JRO นะครับ Attack บวก 60%และลดไล่ให้ skill Mass Spiral 2 วินาทีนะครับ แล้วก็ ปืนไรเฟิลของ JRO นะครับผมอธิบายตรงนี้แล้วกัน ปืนไรเฟิลทุกกระบอกย้ำนะฮะว่าทุกกระบอกตั้งแต่ปืนที่ซื้อได้จากร้านค้าทั่วไปจนถึงปืนโหดๆปืนที่ drop มาจากมอนปืนที่ทำเองอย่างเนี้ยปืน OS เนี้ยนะครับรวมถึงอาวุธบาปล่าสุดอาวุธเพก้าล่าสุดLast Pointer ทุกปืนไรเฟิลทุกกระบอกในเกมใน JRO จะมีความสามารถนี้เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ เพิ่ม damage ให้ skill Hammer of God 7%ทุกๆค่า INT 10 หน่วยหรือค่า INT ตัวหน้า 10 หน่วย และถ้ามีค่า INT ตัวหน้าที่ 110 หรือสูงกว่า จะเพิ่ม damage ให้ Hammer of God อีก 30% นะครับ ตอนนี้ผมมี INT ตัวหน้าอยู่ที่ 120แปลว่า Hammer of God ผมจะแรงขึ้น 100 กับอีก 7%นะฮะ ไม่ 107% 114% นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตัว Rebel ที่เล่นสายไรเฟิลเนี่ยจึงเหมาะกับการใส่ Seraphim Coronet มากนะครับ เพราะว่า Seraphim Coronet เนี่ย มันเมื่อ INT 120 มันบวก Attack ให้2รวมแล้ว 250 ใช่ไหม แต่มันมีข้อเสียที่การเพิ่มเวลาไล่ ผมก็เลยอยากได้ออฟผมเลยเอาเป็นยอมใช้เป็นออฟ OS ที่ลดเวลาไล่ลงไปแทนเพื่อมาหักล้างกันตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ มาดู เดี๋ยวผมคงต้องล้างเหรียญก่อนด้วยการกด skill Platinum Altair เอ้าแล้วจะกดซ้ำทำไม <laughs> Rich Coin ขออภัยฮะ ด้วยความเคยชิน เอาใหม่แป๊บหนึ่ง อ่ะ ล้างเหรียญก่อน อ่ะ ล้างเหรียญก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมไม่มีเหรียญเนาะ โอเค ผมจะเสก Rich Coin ผมจะเสก Rich Coin มาใหม่ แล้วผมจะลองยิง Hammer of God ดูนะครับ ถ้า Hammer ความสามารถพิเศษคือเมื่อยิง Hammer of God ปุ๊บเนี่ย มันจะเสกเหรียญขึ้นมาใหม่โดยอัตโนมัติจากผลของความสามารถ Juggernaut นะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ผมได้เหรียญมาใหม่เลย โดยไม่ต้องมานั่งกดRich Coin ซ้ำนะฮะ เนี่ยอย่างที่เห็นมี 10 เหรียญด้วยนะ ครบเลยนะครับ นี่คือข้อดีของ skill นี้แหละนะฮะ นี่คือข้อดีของเจ้า Juggernaut นี้ที่ทำให้เราสามารถยิง Hammer of God ได้รัวๆนะครับ อ่ะ ทีนี้วกกลับมาอีกทีที่ข้อสงสัยของแต่ท่าน Hammer of God มันมี cooldown 30 วิ ผมลดยังไงนะฮะ ใน JRO มีไอเทมเฉพาะชิ้นหนึ่งที่ทำให้เราสามารถลด cooldown ของ Hammer of God ได้อยู่ครับ นั่นคือไอเทมชิ้นนี้นะครับ Sniping Well นะครับ ใน JRO ไอเทมชิ้นนี้ผมบอกก่อนไม่ใช่ไอเทม Ragcan ไม่ใช่ไอเทม cash นะฮะ เป็นไอเทมที่ drop จาก monster ในเกมเลยนะครับ มัน drop จาก Heart Hunter Evil ตรงๆเลยนะครับ อ่ะผมจะพูดแค่คุณสมบัติส่วนที่สำคัญที่สุดก็แล้วกันนะครับ นั่นคือ เมื่อคุณเรียนรู้ skill Hammer of God ที่เลเวล5หรือสูงกว่านะครับ จะลด cooldown ของไม่ลด cooldown ลด cooldown ถูกแล้วลด cooldown ของ Hammer of God ลงไป 10 วินาที นะครับ ผมเรียน Hammer of God ที่เลเวล10 แปลว่า cooldown ผมจาก 30 วินาทีเนี่ยหายไปแล้ว 10 วินาทีเหลือ 20 วินาทีนะครับ และ อีกที่สำคัญอย่างนึงคือ Sniping Rail เนี่ย ถ้าผมสามารถตีขึ้นบวก8ขึ้นไป ผมจะสามารถนำไป enchant พิเศษก็สิ่งนี้ได้ครับ enchant นี้มีชื่อว่า enchant Rebellion ตรงๆเลย นะครับฮังเงคิชะนะครับ ฮังเงคิชะ Rebellion นะครับ กบฏเนี่ยแปลตรงๆเลยคือกบฏนะฮะ ซึ่งผลของความสามารถนี้นะครับ ผมจะพูดถึงความสามารถส่วนที่เป็น point สำคัญแค่อย่างเดียวก็พอนะครับ ถ้าผมมีค่า int ตัวหน้าที่ 110 ขึ้นไปนะครับ จะลด cooldown ของ skill Hammer of God ลงไป 20 วินาทีนะครับ นี่คือผลของออฟนี้ ผมจะพูดแค่ตรงนี้แล้วกัน เอาแค่ point สำคัญสำคัญพอนะฮะ ตัวมัฟเนี่ย ผมลด cooldown ให้ skill Hammer of God ไปแล้ว 10 วินาที และผมมีออฟตัวนี้ที่ลด cooldown ให้ skill Hammer of God อีก 20 วินาที รวมแล้ว Hammer of God ผม cooldown หายไป 30 วินาที แปลว่าผมสามารถใช้ Hammer of God ได้ รัวๆนะครับ เมื่อผนวกกับความสามารถของเจ้ารองเท้า Juggernaut ที่ทำให้ผมสามารถ ยิงเมื่อยิง Hammer of God ปุ๊บจะเสก Rich Coin ไปโดยอัตโนมัตินะครับ จะทำให้ Rebel ตัวนี้สามารถยิง Hammer of God ได้เรื่อยๆ ตลอดเวลานั่นเองนะฮะ อย่างที่เห็นเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ผมใส่ไว้แล้วนะ muff อันนี้กับออฟRebellion นะครับ ใส่พร้อมกันละนะครับ สิ่งที่ทำได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะประมาณนี้ <laughs> Hammer of God คุณก็จะสามารถรัวได้เต็มที่นะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยคือผมไม่ต้องไปนั่งกด Risk Coin นั่งกดเสกเหรียญซ้ำเนี่ยนะครับ นี่คือข้อดีของเจ้ารองเท้า Juggernaut จริงๆรองเท้า Juggernaut เนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่า มันเป็นไอเทมที่ทำมาเพื่อให้ใช้ skill นี้โดยเฉพาะจริงๆ จากความสามารถนี่แหละ จากความสามารถที่ทำให้เสกเหรียญอัตโนมัติเมื่อใช้ Hammer of God เนี่ยแหละนะครับ คือตอนมันออกใหม่เนี่ย คือจริงๆเรา muff เนี้ยเป็นของในเกมที่มีมานานพอสมควรแล้วนะฮะ ส่วน enchant เนี้ยตามหลังมาไม่นาน ตามหลังมาจากนั้นอีกสักพักหนึ่งทิ้งช่วงระยะห่างอีกสักพักหนึ่ง ไอ enchant นี้ถึงจะออกมานะครับ ซึ่งตอนที่ได้ enchant นี้มาใหม่ๆปุ๊บผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังเล่นช้าไปเพราะว่า เราจะต้องมานั่งกดเหรียญอยู่ดีอะนะฮะ แต่พอ Juggernaut ออกมาปุ๊บเท่านั้นแหละนะครับ คือผมเฮเลยนะฮะ Hammer of God สายนี้เกิดทันทีนะครับ แล้ว Hammer of God เนี่ย หลัง patch level 185 ขึ้นมา Hammer of God ใช้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ อย่างที่สังเกตเห็นว่าผม ถ้าคนที่เล่น Hammer of God เนี่ยจะทราบว่าปกติแล้วผมต้องกดใช้ skill Crimson Marker ก่อน skill เนี้ย mark ใส่หัวก่อน ผมถึงจะยิงได้ ถ้าผมไม่ยอมกดใส่ Crimson Marker ใส่เนี่ย Hammer of God เนี่ยจะ Hammer of God จะยิงแบบสุ่มพื้นที่แทน คือสมมติผมไม่ใส่ marker ปุ๊บ ผมกด Hammer of God ใส่ตัวนี้ มันอาจจะไปยิงตรงสุดจอนู่น มันอาจจะไปยิงตรงแถวๆนี้ มันอาจจะไปยิงตรงนี้อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ มันจะสุ่มพื้นที่มานะครับ แต่ว่า ถ้ากดใส่ marker เรายิงใส่ monster ติด marker มันถึงจะยิงลงมาตรงตำแหน่งนั้นนะครับ นี่คือความ ที่ Hammer of God เนี่ยมันก็เลยใช้ยากมาก แต่พอ patch level 185ปุ๊บเนี่ย ผมสามารถกำหนดตำแหน่งได้เลย ผมสามารถกำหนดตำแหน่งของ Hammer of God แล้วยิงได้ แต่ถ้าผม mark Crimson Marker ใส่ monster ก่อน damage จะเพิ่มขึ้น นะฮะ เพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะ แต่ตอนแรกผมยิงแค่แสนแสนปลายๆขึ้นมาเป็น300,000เลยถ้าผมกด mark ให้ก่อน เนี่ยนะประมาณนี้นะครับ นี่คือความสามารถพิเศษของ Hammer of God ที่อัพถึง 185 พอรวมกับ Hammer of God ที่ patch ของ patch 185 กับไอเทม Sniping Well กับ Juggernaut 3 อย่างนี้พอรวมกันปุ๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้ Hammer of God Rebel สาย Hammer of God เนี่ยเกิดขึ้นมาทันทีเป็นสายที่ค่อนข้าง จะเรียกแทบจะเรียกว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะฮะประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือคร่าวๆของ skill ของเจ้า Juggernaut นะครับอารมณ์ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมขอลองใส่ของแบบ full option ดู อ่ะนี่ผมใส่ Seraphim Codex ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage ที่ได้จาก Hammer of God ดูนะฮะ350,000 status ประมาณนี้นะฮะ อย่าลืมว่า350,000ผมยังไม่มาหัวด้วย Crimson Marker เลย ถ้าผมมาหัวด้วย Crimson Marker ล่ะ <laughs> 600,000นะฮะ ทีนี้นะครับ ข้อสงสัยสุดท้ายแล้วกันเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เนื่องจากความสามารถนี้มันเป็นการ auto spell Lich Coil นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Lich Coil ของที่ผมใช้เนี่ยเสียเงินหรือเปล่านะครับ Lich Coil ที่มัน auto มาเนี่ยเสียเงินเสีย SP หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือเสียทั้งเงินและเสียทั้ง SP ด้วยนะครับ เพราะงั้นผมจะใช้คำว่า auto spell มันก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่จริงๆมันต้องใช้คำว่าใช้งานบังคับให้ใช้งานสกิล Lich Coil ถึงจะถูกต้องนะฮะสังเกตดูดีเงินผมจะลดไป100ทุกครั้งที่ผมยิง Hammer of God นะฮะลองสังเกตดูได้นะฮะเงินผมจะหายไป1ทุก100เซนีนะครับทุกครั้งที่ผมยิง Hammer of God อันนี้เห็นนะครับอ่ะนี่คือ trick เล็กๆน้อยๆของเจ้า Juggernaut อันนี้นะครับอ่ะโอเคครับอารมณ์ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับเจ้ารองเท้าJuggernaut นะครับที่ได้ยินว่าเอาเข้า IRO ไปแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเหล่า Rebel ของ IRO ด้วยนะครับ ที่ได้ไอเทมแรงๆเข้าไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ feeling ก็จะประมาณนี้สำหรับในของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นที่เป็นต้นฉบับของเจ้ารองเท้านี้นะครับอ่ะโอเคครับตามมายาวมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่อีกครั้งในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ
果てまな心君にはひた隠したままにゆるりゆるりあれ隙間風防ぐ術は知ってるけどこの手はまだかじかんだまま。